ที่อยู่ในทะเลอ่ะที่กินแล้วคอเลสเตอรอลสูงอ่ะ
ปลาแซลมอนเหรอ
ปลาแซลมอนคอเลสเตอรอลสูงห้องสิ
เอ EP นี้เรามาเล่นเกมกัน
ค่ะ
เราอยู่ไหน เราอยู่บ้าน ก็เหมือนทุกคนใช่เหมือนทุกคนที่อยู่บ้านตอนนี้เราก็หาอะไรทำที่มันแบบไม่น่าเบื่อกินข้าวเล่นเกมอะไรเงี้ยเหมือนตอนนี้คือเรากำลังจะเล่นเกมกัน
กักตัวอยู่บ้าน
เนื่องจากว่าเราก็อยู่บ้านทั้งวันแล้วเนาะ
อืม
หาอะไรทำอย่างเงี้ยแบบจะวันนี้เรามาดูกันว่าเราเป็นทีมเวิร์กหรือเปล่า
ใช่ซ้อมความเป็นทีมเวิร์กก่อน
ใช่เกมง่ายๆใน iPhone เนี่ยแหละ
เออเกมอะไรอะ
เรา ไม่รู้
เธอเล่นเกมอะไรเกมนี้ก็ได้มาเดี๋ยวฉันหยิบมาก่อน เกมใบ้ทายคำดีกว่า
เราอยู่บ้านเราก็ต้องมีการพลิกตรงพลิกตัวบ้างทุก4 ชั่วโมงนี้เดี๋ยวเราก็จะเบื่อ
ดู ดูว่าจะ สองคนจะมีความเป็นทีมเวิร์กมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ใช่เกมนี้ก็
แล้วก็จะใบ้คำได้ดีหรือเปล่า
ยังไง
อ๋อเป็นเกมใบ้คำอืม
อืม มันก็มีแบบในแอปพลิเคชันที่แบบโหล
ใช่โหลดได้
ดฟรีแล้วทุกคนก็น่าจะแบบเคยเล่นกันแหละ
ใช่เดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นก่อนเนาะจะได้เข้าใจตรงกัน
อ่ะมา
ก็ถ้าพี่หยาด ตอบถูกฉันจะต้องหงายจอขึ้นแต่ถ้าพี่หยาดข้ามข้อนั้นก็คว่ำจอลง
อืม อ่ะ เธอก็ โอเคได้
มีเวลาแค่90วินาทีแค่นั้น
โอเคเริ่ม
ถ้าอย่างนั้นมาเป่ายิงฉุบแล้วก็ให้เลือกว่าใครเริ่มก่อนนะ
ใครเริ่มก่อน เราเลือกหมวดก่อนไหมหมวดอะไรหมวด
เธออยากได้หมวดอะไรอ่ะมีเดี๋ยวฉันบอกก็ได้มีหมวด
หมวดของใช้
ของใช้ไม่มี
เอออันงั้นเล็กเลือก
ถ้าหมวดง่ายๆก็จะน่าเป็นแบบดนตรีไทยชื่อสัตว์กีฬา
สัตว์ละกันง่าย
สัตว์ไหมฉันว่าสัตว์น่าจะง่ายนะโอเค
เอออ่ะ อ่ะมาเริ่มใครเริ่มก่อน
อ่ะ เรายิงฉุบไหมหรือว่าแล้วแต่เลย
ต่อยิงฉุบดีกว่าใครเริ่มก่อนหนึ่ง
มาหนึ่งสองสาม อ่ะ
ใครเริ่มก่อน อ่ะ
ฉันต้องทายก่อนถูกไหมงั้นพี่อยากต้องใบ้คำนะเป็นการทายชื่อสัตว์
อืม เริ่มเลยไหม
อ่ะ
อุ้ยข้ามเลยอ่ะอันแรก
ข้ามเหรอ
ข้ามเลย คำแรกก็ข้ามแล้วเหรอมันแมงไม่ข้ามอ่ะมันแมงไม่ข้ามอ่ะมันแมงไม่ข้ามอ่ะ
ข้ามยัง
ยังไม่ข้ามอ่ะ เออ ที่มันอยู่ในสวนสัตว์อ่ะอยู่ในกรงตัวใหญ่
ลิง
ๆลิงอะไรลิงอะไร
ลิงกัง
ไม่ใช่ ชื่อเต็มเต็มอ่ะ ชื่อเต็มเต็มอ่ะ
ลิงแสม
ไม่ใช่ข้ามข้ามเลยมึงข้ามเลย
ลิงอุรังอุตัง
เออถูกเลย ข้ามข้าม เออ แบบช่วงคริสต์มาสอะ อะไรอะกวางอะไรกวาง
กวาง กวางเรนเดียร์
ถูกต้อง เออข้ามข้ามก่อนข้าม เนี่ยตัวใหญ่ๆอ่ะสีดำ
หมี
ๆมีอะไร
หมีแพนด้า
ไม่ใช่ตัวใหญ่ๆน่าเกลียดน่าเกลียด buffalo buffalo หรือว่าหมา
หมีควายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้โอเคผิดแล้ว
อ่าข้าม
อ่ะข้าม มันอยู่ในน้ำอ่ะน่ารักน่ารักอ่ะ อยู่ในตู้
ปลาการ์ตูนเหรอ
ไม่ มันจะชอบอยู่ในที่อากาศเย็นๆอ่ะมีน้ำแข็งน้ำแข็งอ่ะมันเวลามันเดินมันจะแบบ เดินแบบยังไงอ่ะ
หมีขั้วโลกเหนือเหรอ
ไม่ใช่มัน
เพนกวิน
อันเนี้ยอันเดิมที่ตอบไปแล้วอ่ะข้อแรกอ่ะ มันมีขนอะอะไรนะแกที่ตอบไปแล้วข้อแรกโอเคหมดเวลา
ได้กี่คะแนน ตอบถูกสามคำ ผ่านสี่คำมา
หาแล้วอ่ะแค่เกมแรกก็หาแล้วอ่ะ
อันนี้เอาใหม่ เอา ข้ามข้ามก่อนเพราะว่าพี่อยากรู้ละ
ข้ามเหรอ
เออ ที่อยู่ในห้องอ่ะ ที่ ที่เกาะตามผนังตัวเล็กๆอ่ะ ตรงข้ามกับตุ๊กแกอะ
จิ้งจก
เออ หงายขึ้น ข้าม ข้าม
อ่ะเริ่ม
ข้ามข้าม ข้าม
ทำไมข้ามเยอะจัง่
อาที่อยู่ในทะเลอ่ะที่กินแล้วคอเลสเตอรอลสูงอ่ะ
ปลาแซลมอนเหรอ
ปลาแซลมอนคอเลสเตอรอลสูงพ่อของสิ อ่า
ไม่รู้อ่ะข้ามไหม
อาหารทะเลอ่ะคอเลสเตอรอลสูงอ่ะที่มันไม่ดี
ปลาหมึกหมึก
หมึกอะไรแล้วที่ตอนนี้ต้นอะไรที่แพงมากเลยอ่ะต้นเป็นหมื่นเลยอ่ะ
หมึกหมึกลายไม่รู้ ข้ามไหม
ข้ามข้ามข้าม ตัวใหญ่ๆดำ
หมีเหรอ
ๆเออ
หมี
ถูกถูก
โอเค
ตัวอะไรที่แบบ ผู้ชายชอบเกาะผู้หญิงแล้วเขาจะเรียกว่าอะไร
แมงดา
ไม่ไม่อีกตัวหนึ่งอ่ะตัวดำๆเออเออเออถูกถูก
ปิงปิง
อ่า ที่เห่าอ่ะเห่าอ่ะชอบเห่าอ่ะ
หมา
เออเออเออเราไม่ได้อยู่ในบ้านอ่ะเราที่อยู่ต้นไม้เยอะๆอ่ะ หมาอะไร
หมาเหี้ย หมามันไม่ออกอ่ะมึงหมานี่อยู่ตรงต้นไม้หมาอะไรวะ
ที่อยู่ในแบบพื้นที่ที่เป็นต้นไม้รกเยอะๆอ่ะเออที่เป็นอุทยานอ่ะ
หมานี่เดี๋ยวเดี๋ยว หมาจิ้งจก
ไม่ใช่ ข้ามไหมข้ามมาข้าม
ข้าม
ข้าม บางตัวไม่รู้จักอะไรที่ชอบกัดอ่ะสีส้มอ่ะชอบกินของหวานอ่ะชอบแย่งกินของหวานอ่ะ
กระรอกเหรอ
ไม่ใช่ หมดเวลา
เริ่มยกสองแล้วค่ะ
มายกสองเอาอะไรกีฬาไหม
อ่ะ กีฬาอ่ะกีฬา
ไปยิงฉุบมา ขนาดลงช้ามันก็ยังแพ้นะ
เออทำไมอ่ะ
อ่ะ
มันเนาะเอาคอกูขออีกรอบได้ไหม
อ่ะได้ได้ได้มา
มันคาใจไง มึงอาจจะออกไวเกินไป ไม่ได้สิเราก็ต้องแบบเอาใหม่ดูเหมือนพี่โกงในแกมึงชนะตลอดเลย
อย่ามองกล้องอย่าไม่ต้องมองแค่อย่ามองกล้องอย่าไม่ต้องมองเลย
ไม่ได้โกงคนสวยแบบเราเนี่ยนะจะโกงไม่ใช่ไม่ใช่นิสัยเราเลยอ่ะ
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งอ่ะ
ได้แล้วมา
อ่ะ เริ่มนะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะ
โอ๊ยอะไรอ่ะ
เอากีฬานะเปลี่ยนเป็น
ก็ อยากเล่นก่อนบ้างอ่ะ เราทำทุกวันนี่ไงตอนเย็นน่ะ
ออกกำลังกาย
เป็นโอเคถูกต้อง เราทำอะไรตอนเราออกกำลังกายอ่ะ
วิ่ง
วิ่งแล้วยังไง วิ่งเหมือนคล้ายๆที่พี่ต้อยวิ่ง
คาร์ดิโอเต้น
<laughs> พี่ก้อยวิ่งตามพี่ตูนอ่ะ
วิ่งมาราธอน
โอเคค่ะ เนี่ยเรากำลังอะไรเนี่ย
อะไรอะ
เรานั่งอยู่ที่บ้านแล้วเราทำอะไร
ดูทีวี
โอเคถูกต้อง เนี่ยเหมือนตอนนี้ฉันนั่งทำอะไร
มือ
โอเค เราไป ทุก6 เดือนอ่ะเราต้องไปทำอะไร
อ่าทำฟัน
โอเคถูกต้อง ค่ะ เราต้องทำอะไรก่อนนอน เราต้องทำอะไรก่อนนอนไปทำในห้องน้ำอ่ะเข้าไปในห้องน้ำอ่ะ
เยี่ยว
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ก่อนนอนก่อนนอนแล้วทำอะไร
อาบน้ำ
ถูกต้อง ตอนออกกำลัง
ทำไมใครอาบน้ำ
ตอนออกกำลังกายเราทำอะไร
ซิทอัพซิทอัพ
โอเคถูกต้อง กูเป็นบ่อยเลยกูแบบ
อะไร ร้องไห้
ถูกต้อง หมดเวลาแล้วอ่ะ
กี่คำเจ็ดคำ
วีได้ตั้ง7 คำเนี่ย
ตอบเจ็ดคำผ่านสองคำ
ก็ได้อยู่ไหม
ได้
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ได้ เอามา
จ้ะ มาดูชั้นกัน
อ่า
เริ่มยัง
เริ่มแล้วไปอะไรเนี่ยหน้าหมู่บ้านตอนเย็น
ปั่นจักรยาน
จากปั่นเป็นอะไร เวลาซ้อน
ถีบจักรยาน
ไม่เวลาซ้อนมอไซค์เขาเรียกว่า
คล่อมจักรยาน
ข้ามข้าม
ข้ามเหรอ
เออ นี่ทำไงเนี่ยกูเนี่ย
ยิ้ม
แล้วแบบมดชอบกินอะไรอะ
น้ำตาล
น้ำตาลอีกอย่างหนึ่งคือไง โทษของน้ำตาลอะน้ำตาลทำให้รู้สึก
หวาน
ยิ้มอะไร
ยิ้มหวาน
เออ
โอ้ยเก่งจังเลย
อุ้ยข้าม
ข้ามเหรออ่ะ
เออ ที่จีนอะเปียงยางอะเปียงยาง
โอ้ยข้ามเถอะยากมากยากมาก
ข้ามข้ามข้าม เล่นอะไรเนี่ยที่เธอถืออยู่เนี่ย
เล่นเกม
ไม่ใช่
เล่นมือถือ
เออ หุยยากอ่ะข้ามยอมมากโอ้
ข้ามเหรอโอเค ใช่ไหม
ตอนเช้าคนแก่ชอบทำอะไรอ่ะกางออกมา
อ่านหนังสือพิมพ์
เออเออถูก
เก่งอ่ะ
เวลาผ้าขาดอ่ะเราต้องทำอะไรมีเข็มก็ได้
เย็บ
เออ เย็บอะไร
เย็บผ้า
เออ ที่บ้านเคยเลี้ยงอะไรอ่ะสามตัว
แมว
เวลาเลี้ยงเสร็จเราทำอะไร งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
เล่นเล่นกับแมว
เออเออได้
เล่นกับแมว
ได้อยู่ หมดเวลาแล้ว
โอ้ย
ฉันได้ตา
ฉันได้กี่คำเนี่ย
หกคำ
อุ้ยก็โอเคอยู่นะได้อยู่
ได้ อืม
ได้ปะ
ได้จ้ะโอเคประมาณนี้แหละเกมมันก็จะมี เหมือนให้ทายจริงๆมันมีให้ทายเยอะละครไทยดาราดนตรีชื่อสัตว์กีฬาสุภาษิตชื่อประเทศ
ใช่แล้วจริงๆมันก็เล่นได้หลายคนอะคือมากกว่าสองคนก็ได้อย่างเงี้ย
อืม โอเคจบเกมแล้วจ้าก็สนุกสนานไป
ใช่ สนุกไหม
สนุกนะ
ก็สนุกอยู่
ก็ได้เสียงหัวเราะกันไปนะอืม
ฮาอยู่ใช่เจอกัน
ใช่
EP หน้า
ใช่ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
กูเต้นแข็งแน่ กูเต้นแข็งแน่ กูเต้นแข็งแน่